สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ ผัดบวบใส่ไข่เนี่ยรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็น้ำปลาพริกหรือว่าน้ำพริกน้ำปลานะคะ พริกสดก็ได้พริกป่นก็ดีนะคะ วันนี้มาดูวิธีการทำค่ะว่าจะทำยังไงผัดง่ายหรือยาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือบวบค่ะ แอดมินใช้บวบอยู่ที่สองลูกนะ ตอนซื้อจากตลาดนะแม่ค้าเขาบอกว่าหักเลยไหม แอดมินก็บอกว่าหักเลยค่ะ และขั้นตอนนี้แอดมินก็จะนำมาปอกเปลือกค่ะ บวบเนี่ยต้องปอกเปลือกก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผัดโดยที่ไม่ปอกเปลือกไม่ได้นะคะ มันจะแข็งค่ะ และพอปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะตอนนี้แอดมินล้างน้ำสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาหั่นบวบกันค่ะ วิธีการหั่น หั่นแบบแอดมินแบบนี้เลย เวลาหั่นนะคะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นที่พอคำ แล้วก็หมุนบวบค่ะ แล้วจากนั้นก็ลงมีดลงไปค่ะ จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินใช้เป็นกระเทียม กระเทียมจีนวันนี้ใช้อยู่ที่สี่กลีบค่ะ ใช้วิธีการสับเอานะ แล้วก็ต่อด้วย ไข่ไก่ค่ะ ใช้อยู่ที่สองฟองค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไป ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใช้ตะหลิวตีไข่ให้แตกแล้วก็วนไข่อย่างนี้ไปค่ะ จนกว่าไข่จะสุกค่ะ แล้วก็ให้เราเตรียมถ้วยไว้ พอไข่สุก เราก็ตักไข่ใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เติมน้ำมันใส่ลงไปเล็กน้อย ใช้กระทะใบเดิมนะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมให้กระเทียมมีสีเหลืองๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ใครที่สะดวกใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะ ต่อไปค่ะ ใส่บวบลงไป จากนั้นให้เตรียมน้ำเปล่า เราจะเติมน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่บวบจะได้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปมาปรุงรสชาติค่ะ เราจะใส่น้ำปลา ใส่ซอสหอย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แค่สามอย่างนี้นะ ใส่อย่างละเล็กอย่างละน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ เราจะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผัดแค่ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแค่นั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทั้งหมดได้สุกแล้วค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลย แอดมินชอบมากที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่แอดมินใช้ในการลดน้ำหนักอยู่บ่อยๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วปิดแก๊สแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำบวบผัดไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้เราก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ